สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมากินข้าวกับตำบักแตงโมพี่น้อง แล้วก็ข้าวโพดเฮา กินข้าวแล้วเฮาก็กินข้าวโพดนำหลัง อันนี้แจ่วปลาร้า กินกับผักลวก มีส่ำนี้ล่ะ อาหารเฮามื้อนี้ ตำแตงโม เคยตำไหมพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาร้า ใส่หอมแดง บักพริกป่นโซยเข้าไป คล้ายๆ ยำก็บ่แม่นยำนะ ตำแตงโม ตำยังไง ก็ขูดแตงโมแล้วก็ผสมน้ำปลา น้ำปลาร้า พริกป่น หอมแดงเฮาซอยใส่ให้มันหอม ส่งกันจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าว ข้าวเที่ยงข้าวเช้าเฮาหั่นล่ะ ข้าวเช้าข้าวแลงเฮานี่ล่ะพี่น้อง กินกับข้าวสวยเฮาเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่กับข้าวเจ้าเฮานี่ล่ะ โอ้ย ยับไปไกลๆ นะ คุณข้าวโพดจ๋า สิเอาข้าวเข้าเวที ชัดเจนบ่บัดนี้พี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก ตำแตงโม บักแตงโมอัน บ่แม่นสีแดงเด้ บักแตงโมแบบสีเหลืองๆ อะนะ ส้มตำแตงโม อาหารเฮามื้อนี้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน โอ้ย น้ำโอ่งโตงโลด สดจักบาทนี่ แซ่บแฮง กินข้าวกับตำบักแตงโม เคยกินบ่พี่น้องเอ้ย สดเอา สดเอาเบิ่ง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ตำบักแตงโม ไผบ่เคยตำก็ลองตำกินเบิ่งเด้อ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นแตะเก่าเพิ่นพาเฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะ ยามบ่มีกับข้าวมานะ ได้บักแตงโมมาหน่วยหนึ่งก็ขูด ปลาร้าเฮา ผักลวก สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย